เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ CrkzTV สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปิดกล่องพรีเมียม เป็นกล่องพรีเมียมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ โดยที่กล่องพรีเมียมรอบนี้มีการเปลี่ยนแปลง อ่าเป็นการเปิดเพื่อเพิ่มอัตราค่า lucky นะครับ โดยที่เมื่อค่า lucky ของเราเนี่ยถึง หนึ่งร้อย แต้ม เราจะได้ไอเทมในระดับ Legendary แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าน่าจะดีกว่ารอบที่แล้วเนาะ รอบที่แล้วนี่บอกได้เลยว่าโคตรเกลือครับ มารอบนี้นี่น่าจะดีขึ้นนะ แต่ว่าผมก็ยังชอบแบบเดิมอยู่นะ ที่มันแบบให้เราการันตี เปิด สิบ ครั้ง เปิด สิบห้า ครั้งอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับคุณผู้ชม จะเกลือหรือไม่เกลืออันนี้เราต้องมาลองลุ้นกันดูนะ เบื้องต้นเรามาดูของรางวัลที่จะได้จากกล่องนี้กัน ชิ้นแรกก็คือชุดเจ้าเวทแห่งดวงดาว เป็นชุดในระดับสีแดงนะครับ บอกได้เลยว่าหมวกของชุดนี้เนี่ยเท่มากๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นหมวกคล้ายๆกับหมวกของนักรบ ซึ่งผมอยากได้หมวกจากกล่องนี้มากที่สุดแล้ว ไอ้หมวกใบเนี้ย ผมว่านะมันน่าจะมาใส่กับชุดอื่นๆได้แบบเท่มากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นชุดสีม่วงนะครับ ชุดนี้เลย เป็นชุดผู้คุมสนธยา และ skin ปืนแบบอัปเกรดได้ Winter Queen เอ็ม สองสี่เก้า ครับ รวมไปถึง skin ของปืน นี่ Twilight Warden เอ เค เอ็ม ที่โอ้โห เท่มากๆเลย สวยมากคล้ายๆกับเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skin ของปืนอูซี่ ลายสีม่วงตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ skin ของหมวกป้องกันลายเปียโน เป็นหมวกตะลุยกาแล็กซี่ รวมไปถึง skin ของกระเป๋าสะพายเรือดำน้ำที่ผมก็อยากได้เช่นกันในกล่องนี้นะ นี่ครับ ระเบิดขวดแล้วก็พวงกุญแจ โอเค เอาแล้วครับคุณผู้ชม มาเริ่มเปิดกันเลย สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นโบนัส ยู ซี ราคาเด่นโดนใจ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รับ ยู ซี ในราคาที่ถูกมากๆเลยครับ บอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท โกลเด้นเติมเกมได้เลยครับ มาดูนะครับว่า สิบ ครั้งแรกของเราเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่า และจะได้ค่า lucky เท่าไหร่ ชืบ เอาละครับ จึ๊บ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 โอ้โห สิบครั้งแรก ไม่ได้อะไรเลย เกลือล้วนครับคุณผู้ชม แล้วค่า lucky ของเรานี่ก็ขึ้นมาเป็นยี่สิบสี่นะครับ แสดงว่าต้องเกลือมากๆ ก็คือประมาณว่าเปิดสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ค่า lucky ประมาณยี่สิบประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม มาเปิดกันต่อครับสิบครั้งครั้งที่สองนะครับ เมื่อค่า lucky ของเราครบถึงหนึ่งร้อยนะครับ เราจะได้ไอเทมในระดับ Legendary ทันทีเลยนะ จึ๊บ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 อือหือ เกลืออีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่า มันเกลือมากๆเลยนะครับเนี่ย สำหรับเจ้ากล่องนี้ โอ้ย ตอนนี้ค่า lucky สี่สิบสี่แล้ว เพิ่มมาทีละยี่สิบสอง โอเค เปิดกันต่อครับคุณผู้ชม ครั้งที่สามนะครับ หมดตัวไปสามสิบไปแล้ว ยังไม่ได้อะไรดีๆเลย โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม เปิดไปสามสิบครั้งไม่ได้อะไรเลย ต่างจากเมื่อก่อนนะครับ กล่องพรีเมียมเนี่ยเปิดสิบห้าครั้งเนี่ยอย่างน้อย เราก็ได้ไอเทมในระดับ Legendary ชิ้นหนึ่งใช่ไหม อันนี้แบบเปิดสามสิบครั้งนี่เกลือล้วน ตอนนี้ค่า lucky อยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับ เกินไป สิบครั้งครั้งที่สี่นะคุณผู้ชม โอ้โห จะไม่มาเลยสักชิ้นเลยเหรอครับเนี่ย อย่างน้อยแบบ Legendary สักชิ้นก็ยังดี <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ย สุดจริงๆสำหรับเจ้ากล่องนี้ ตอนนี้ค่า lucky เป็นเก้าสิบห้านะครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูนะครับว่า <laughs> เมื่อค่า lucky ของเราครบร้อยนี่จะได้อะไรนะ โอ้ ภาวนาขอให้ได้ skin ของหมวกหรือไม่ก็กระเป๋านะครับคุณผู้ชม มาลุ้นกัน กล่องแรก อืม กล่องที่สองครับ จึ๊บ <laughs> เครื่องประดับจอมเวทแห่งดวงดาว โอ้ โอ้โห สี่สิบกว่ากล่อง ได้พวงกุญแจมาอันเดียว โหดเกิน โอเคครับ พักจากความเกลือ มาดูกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับบอลโลก ในเกม pubg Mobile กัน กิจกรรมแรกนะครับ เป็นกิจกรรมเตะแจ้งเกิดนะครับ โดยที่กิจกรรมนี้นะครับ เขาจะให้เราทำ quest ตามที่กำหนดนะครับ เมื่อเราทำ quest สำเร็จเนี่ย เราจะได้เหรียญฟุตบอลมานะ อ่า ซึ่งเจ้าเหรียญฟุตบอลนี้นะครับ จะใช้ในการเดินหน้านะ หรือว่าการส่งลูกฟุตบอลให้กับเพื่อน อ่า นี่ครับ เมื่อเราทำการส่งไปเรื่อยๆนะครับ จนครบห้าครั้งเนี่ย มันก็จะเข้าไปยิงประตูนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลที่อยู่ด้านซ้ายมือมานั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายๆเลย กิจกรรมต่อมานะครับ เป็นกิจกรรมบัตรเชิญจากกัปตัน Messi นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือให้เราทำการแชร์นะครับ เมื่อแชร์ครบห้าครั้ง เราก็จะได้ชุดของกัปตัน Messi มาใส่เป็นชุดสีดำตัวนี้เลย ยังไม่หมดนะครับ เรียกได้ว่ากิจกรรมที่เกี่ยวกับบอลโลกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย กิจกรรมต่อมานะครับ เป็นกิจกรรมเส้นทางสู่เกียรติยศ กิจกรรมนี้เนี่ยแนะนำให้คุณผู้ชมทำเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้กรอบรูปของทีมชาติอาร์เจนตินา และก็เสื้อของทีมชาติอาร์เจนตินา ที่เขาไปแข่งฟุตบอลโลกด้วยนะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ นี่ครับกรอบรูปนะครับของทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ ใครที่เชียร์อาร์เจนตินาเนี่ยห้ามพลาดเลย แล้วก็นี่ครับก็คือชุดของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ เป็นชุด เอ เอฟ เอ นะ อย่างสวยเลย แต่ว่าถ้าได้จากกิจกรรมเนี่ยจะเป็นแบบจำกัดเวลานะครับคุณผู้ชม วิธีการทำก็เช่นเคยครับ ทำภารกิจตามที่เขากำหนดนะครับ อ่า เราก็จะได้แต้มมาเพื่อทำการรับของรางวัลนั่นเอง ส่วนกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมในการเปิดนะครับ เพื่อรับ skin ของล่มนั่นเองนะ เราสามารถทำภารกิจนะครับ เพื่อรับชา อ่า เอามาเปิดได้หรือว่าเราจะใช้ ยู ซี ก็ได้นะครับ คือชาเนี่ยใช้สิบอันนะครับ จะสุ่มได้หนึ่งครั้งนะ อ่า เบื้องต้นเนี่ยเราจะได้รับชาทุกวันนะครับ วันละสิบอันนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะได้จากการทำภารกิจนะ นี่ครับคุณผู้ชม ก็ทำภารกิจง่ายๆเลยครับ ได้ชามาเยอะนะครับ ก็เอามาเปิดนะครับ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้ skin ของล่มของทีมชาติอาร์เจนตินาก็ได้นะ แล้วก็อันนี้ครับ กิจกรรมในการแลกรับไอเทมนั่นเองนะครับ โดยที่กิจกรรมนี้เนี่ยแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเอามารับเป็น skin ของหมวกนะครับ เป็นหมวกของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ใส่คู่กับชุดนี้บอกได้เลยว่าโคตรเท่เลย แล้วก็กิจกรรมเชียร์การแข่งขันอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม มันก็จะให้ตั๋วเราในการนำมาแลกไอเทมนั่นเองนะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกิจกรรมนี้ก็เกี่ยวกับบอลโลกด้วยนะครับ รวมตัวซีซั่นอะไรอย่างนี้นะ เอาชีวิตรอดครบตามที่เขากำหนดนะครับ ได้กรอบรูปด้วย เอ้ย ได้เสื้อฟุตบอลด้วยว่ะ อ่า หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วครับสำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวกับบอลโลกนะครับ ก็สามารถมาทำกันได้นะ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายจ้า